ฉากนี้พบแล้วครับพบกับคู่ชีวิตพิสดารเติ้ลโนออนกับขวัญใจ ลูกอ่างทอง
แม่ดอกสโน บานเช้า
พอดอกสะเดาวบ้านตอนเย็นเย็นอ่ะ
แม่ผู้หญิงอะไรอะแม่มันนาทะเล
ก็อยากมาหน้าเป็นกับเขาก็ทำไมกัน
โชว์ความสวยตลอดวันเห็นความกากาลที่รับไม่ลง
ไม่ เขางอ
ทำไม
เสียมาไรนะเพราะคนสูงใหญ่อะมันดังเสาทองฮิ
กูจะพัก กันนึกว่าสวยดังหง
หงไม่หงจะให้มาลงซบตักสักวัน
แม่ดอกกะทิละหอมกินละรวย
พอดอกพังพวยอสวยไทยและนั่นคิ้วก็หน้าตากะตี
มีหญิงมาไฟฟันแม่ละเมอทุกวันอาหลงรักฉันเขาแล้วไง
พอผู้ชายลอยเลตลกลิเกลายใจ
ปากเหมือนกันไก่
เอาไว้ตัดลิ้นชายเล่น
แม่สโน บานนาหน้าตาเหมือนมวยอย่านึกว่าสวยเด่น
พยามาอยู่อายาวนะผู้สะดาวบานเย็น
แม่ผู้หญิงจอมทะเล
ผู้ชายจอมกวน
เอ้าแม่ดอกกะทิละหอมกี่ละรวย
พอดอกพังพวยละสวยได้ละนั่นคิ้วก็หน้าตากะตี
มีพี่ใบไฟฝัน
แหม
ละเมอทุกวันหลงรักฉันเขาแล้วไง
พอผู้ชายลอยเลตลกลิเกลายใจ
ปากเหมือนกันไก่
เอาไว้ตัดลิ้นชายเล่น
เดี๋ยวก็ขาดแม่สโน บ้านนาหน้าตาเหมือนมวยอย่านึกว่าสวยเด่น
ชิ พยาไม่อยู่อายาวนะผู้สะเดาบานเย็น
แม่ผู้หญิง โอ้ย แม่ แม่นมโค จอมทะเล
ไอ้โสด
ปากกว้างจังเลยแดกไมค์กูเข้าไปได้เลยเนี่ย
แห่งซวย
เอา เอาแล้ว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 
ทำไมมึงแล้วอะไรสด
มีที่ไหนเมียมาด่าผัวขึ้นหน้าขึ้นตามึงด่ากูเฮงซวยทำไมนะ
ทำไมมึงเป็นพ่อกูไม่ใช่พ่อกูดิสันดานหมา
อ้าวโอ้โหนี่กูขึ้นเลยนะเนี่ย
มึงขึ้นแล้วมึงไงฮะมึงจะเอายังไงว่ามาเลยให้หน้าหมา
โอ้มึงด่ากูเหรอโธ่อีอีขาหอม
แหม โธ่ไอ้หน้าหมู
อีหูหอม
แหม ไอ้หน้าหมี
แม่อีฮิ ฮิ
อะไร มึงพูดอะไรให้สด มึงพูดดีๆนะฮะ
เดี๋ยวพอ พอกูพูดเรื่องจริงเดี๋ยวก็หาว่ากูเคยดมแล้วอีกชิบหาย
มึงน่ะตัวดีเลยของกูน่ะมึงดมมันไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ได้สันดาน
โอ้ยอีชิบหายเดี๋ยวเขาก็ลือกันในแซดหมด
ทำไมล่ะกูพูดอะไรผิดมึงดมจักรแล้กูทุกวันนะฮะ
อ๋อได้ไปเอามันนี่มึงด่ากูไม่ด่าอะไร
กูด่ามึงเลยไอ้หน้าหมา
ไอ้ข้าหอม
ไอ้หน้าหมู
ไอ้หูหอม
ไอ้หน้าหมี
ขออภัยนะ
หมี
ขออภัยไหม อีอีสี่แม่ดิ
โอ๊ยมึงด่ากูเหรอ
เอาแล้วครับโอ้โห
กล้าด่ากูเหรอ เวรฮะไอ้ไอ้ชั่วแล้วไอ้หัวชั่ว
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
แม่มึงมานี้เลยกูรอมานานแล้วที่จะได้เจอมึงฮะฮะมึงมึงมึงด่ากูเหรอ
ใจเย็นใจเย็นอีซี่ ได้ได้ได้อีซี่
นี่
ไอ้สดมึงด่ากูเหรอฮะมึงด่ากูเหรอฮะไอ้ผัวชั่ว
โอ้อีซี่ ช่วยด้วย อีซี่ อีซี่
ไอ้ผัวแล้วฮะ
โอ้ยกูหลบไม่ถูก
ด่ากูเหรอไอ้สดฮะไอ้สดมึงเป็นผัวไม่ใช่พ่อกูฮะฮะมึงมึงยังไงฮะฮะนี่แหละบทจิตชีวิตจริงนะฮะไอ้สันดานหมาเนี่ยกูเลิกคลิปแล้ว
อ๋ออ๋อ
โคตรแม่มึง
อืม
โอ้ยมึนหัววะ
อะไรของมึงเนี่ยไอ้สัส แม่ดิ้นจังเลยนะมึงนัดได้เล่นคู่กูนะฮะ
ทำไมอะ
ไอ้สันดานหมา
ลูกสาว ซอยใครแน่ซอยใครแน่
แม่มึงไม่ต้องมาเรียกลูกมึงเรียกลูกช่วยมึงละไอ้สัสฮะไอ้สัสฮะฮะ เดี๋ยวกูตีด้วยรองเท้าเลยไอ้สันดานหมานี่
กูตู้คนอะไรย่านะ
มึงสู้กูละ ถ้ามึงสู้กูมึงเลิกมาดูดนมกูเลย
ขอโทษที่หลังไม่สู้ก็ได้
แม่ เก่งแต่กับเมียไอ้สันดาน
มึงนะเก่งเต้นกับกูแต่งตัวแม่งมันไปเตะบอลอีชิบหาย
อะไรลูก
ใครจะแม่
มึงมานี้
โอ๊ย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 ใจเย็นจ้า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 
โอ้โห
จ้าขอบคุณจ้า
คุณค่ะมึงกับกูนะมันของคู่กัน
ไอ้นะ ใครจ้า
ลูกหมาก
เอา
ลูกมากก็เอาไปเคี้ยวนั่นก็
ไม่ใช่
ฉันเคี้ยวไม่เป็นหรอกมากนะ
นิดจ้าโอ้ขอบคุณมากจ้า
แม่ เดี๋ยวถ้ามึงนะกูมันไซไล่งานแล้ว
ชีพ ไล่งานแล้วกูเนี้ยชิบหายเปลี่ยนมาสามตัวแล้วส้มซี่เนี้ย ขอบคุณมากครับ
มึงอะมันต้องเจอกับกูไอ้สดไอ้ซาด
ก็ ก็พอจะเล่นมึงก็ไปคอร์สลูกใช่ไหมจะเล่นกับมึงตอนไหนอะ
เออ กูคลอดแล้วทีนี้มึงล้อกันให้ลืมล่ำเลย
จ้า
ขอบคุณค่ะ